วันที่ 18อีก
นะครับ วันที่18เนี่ยตรงกันเป๊ะอีกนะครับ
ตรงกันเป๊ะอีก
<laughs> แต่เลขพระธุดงค์ไม่มีนะครับผม18นะครับ
เลขพระธุดงค์ไม่มี
เป็นชุดล่างครับผมชุดล่างนะครับสำหรับ
18 ล่าง
ครับผมสำหรับ FC ก็รอกันมาเยอะนะครับผม
ครับ งวดที่ผ่านมาไม่ผ่านใช่ไหมงวดที่ผ่านมาไม่เข้าใช่ไหม
งวดที่ผ่านมาไม่เข้าครับผมนู่นไปเข้าธกสไปเข้าธนาคารไปนู่นนะครับ
ไปเข้าธนาคารเนาะ
ครับพระอาจารย์บอกว่า เอาถ้าไม่งวดนี้ไม่เข้าก็อาจารย์ก็ไม่ปล่อยละ ครับ ก็ไม่อยากอันนี้แกนะก็คือไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยนะครับเนาะ
ครับ
ครับแต่ถ้าเข้าก็ผมขอต่อนะอาจารย์ <laughs> ก็โอเค
<laughs> ขอต่อ
นะครับ
ถ้าเข้าขอต่อพี่น้อง FC ก็รอ
ใช่ คือ ตัวเลขงวดนี้ไม่หลายหางนะครับผม บนให้มาแค่หางเดียวก็คือ ถ้า780นี่แหละครับ780เนี่ยครับ แล้วก็09นะครับผม วันนี้จะเน้นล่างอย่างเดียวครับให้ท่านให้มาล่างนะครับผม เดี๋ยวเขียนก่อนนะ
เขียนเลย ท่าน เน้นไปที่ล่างอย่างเดียวใช่ไหมพระธุดงค์
ครับผมล่างอย่างเดียวครับ
ท่านให้มาวันที่เท่าไหร่เนี่ยโอปอ
ท่านให้มาหลายวันแล้วครับ
อ๋อแต่โอปอก็อุบไว้ก่อนใช่ไหม
มานั่งสิคะ เยี่ยมเลย
ไว้ก่อนนะครับผม
อุบไว้ก่อนว่าจะไปปล่อยวันงาน
ครับ ปล่อยวันงานวันที่
ฝันดีบ่ล่ะอูปอก็ได้เสียงเลข
โอ้ฝันดีนะตัวนี้ฝันดีมากเลย
โอ
นานๆพูดความฝันไปก่อนก็ได้ฝันว่ายังไง
้
มัน
บ่คันได้เว้าความฝันเด้เนาะ
ยังไม่ได้ยินเลย
เนี่ยหลังจากได้เอาตัวนี้ไปเสี่ยง
ครับ
นะครับฝันว่า ตัวเองมีงานบ้านมีงานนะครับไม่ใช่ว่าที่นี่แหละมีงานนะ
ครับ
แล้วผมจ้าง แบบมีดาราดังเนี่ย
อืม
ระดับโลกนี่มาเลยนะ
โอ้
ฟ้าคือสิดังคักแท้เนาะงวด
โหไม่ธรรมดา
ระดับโลกมาเลยนะครับ
นี้ ฝันดี
ดังมากคนนี้ดังมากเลยนะครับ
ครับ
อืม
ว่าน่าจะเข้านะดังมากเลย
รู้จักอายุเพิ่นบ่ล่ะ
ฮะ
บ่จัก
ไอ ที่แกอยู่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ที่เป็นดังอยู่ประเทศนอกเนี่ยนะ
อืมอายุจักปีเนาะบัดนี้อายุจักปีเจ้
อายุเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
ถึงแล้วเนาะ
ลองผมไม่รู้ว่าอายุแกเท่าไหร่นะ
โอ้ลิซ่าบุรีรัมย์
โอ้ฝันเห็น
อุ้ยฝันเห็น
ลิซ่าแบ็คพีท
ลิซ่า
แกฝันเห็นแกเลยนะ
ลิซ่าแบ็คพีท
อืม
โอ้
22 ปีแล้ว
เลขกูจะเข้าซะบ้า
ไอดอลของต้นหอม
มัน22แล้วบอก
เป็นไอดอลต้นหอมตัวนั้น
20 กว่าแล้วนะ22 แล้วมั้งลิ
เออ
ต้องถามต้นหอมเด้อต้นหอมจะรู้
ซ่าแบ็คพีทนะ
เหรออันนี้ผมไม่รู้ว่าอายุแกเท่าไหร่
เออนะขี้หน่อยสิ
นะครับ
ลิซ่าแบ็คพีทดี
ฝันเห็นว่าลิซ่ามา
ฝันเห็นคนดังเลยใช่ไหม
เห็นคนดังป้
คนดังเลยครับมาเลย
คนดังระดับโลก
า คือดีแต่ฝันดีแต่
ไทยบุรีรัมย์ตัวหัน
อืม
คือฝันว่าลิซ่านี่มา งานเลยนะครับผม
โอ
มางาน้ที่เราจะจัด
สาธุ
มาที่
นี่เลย
ให้ดังคือลิ
นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ซ่าในเด้
โอ้ฝันเมื่อคืนเลยครับล่าสุดนี่เลย
อ
โอ้ล่าสุดเลย
ครับผม
แสดงว่า FC โชค
ต้น
เอา FC ไปไอ้นี่ดูนะครับว่า
ดีนะวันนี้เนี่ย ครับ
อายุเท่าไหร่เนาะ
เออ
ว่าอายุของลิซ่าเท่าไหร่
คน คนดัง
ครับ
สิว่าหยังแต่บ่ทันได้ ฮอดงานกะมีแต่เซียนเลขดังๆมาตอนนี้มาแล้วรอคิวอยู่ด้วยนี่
ครับ โอ้
ไม่หลุดปีหนึ่งไม่หลุดนะข้างหลังเนี่ย
โอ้นี่โอ้สุดยอดครับ
เออ มีแต่คนดังมานะ
มี
ผมไม่ออกเด้อผมจะเอาบิลให้
แต่อาจารย์ดังมาทางนั้นวันที่
อ้าวสัมผัสจังหน่อยว่า
28 เรียนเชิญทุกท่านนะครับผมมาร่วมงานกันได้นะครับเนาะเอาดูตัวเลขกันไหมครับผม
เออ อืม
อ๋อ
ดูดู
อ่ะ
ครับเอาได้ได้ได้
นี่นะครับ
เอาครับ
ได้คุยไปด้วย โอ้เอา ขีดเขียนตัวใหญ่ๆให้หน่อยมันมองไม่ค่อยเห็นโอปอ
มองไม่เห็นใช่ไหมพ่อ
ขออนุญาตนะ
มันย้อนแสงบ่ฮะ
โอเคเอาใหม่เนาะ
เออเขียนซ้ำๆตัวใหญ่ๆเลย
อ่านก็ได้จ้ะ
เออน่านะโอ้โหทีนี้แน่นอน
นี่เลยชัดเจนเลยครับ
นานแหละ พี่น้อง FC อย่าว่าหลายตัวนะมันมีแค่สองตัวนั่นแหละในนั้นแต่เขียน
มี
มีแค่นี้
ซ้ำ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
ครับมีแค่นี้นะครับ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้สุดยอดทีเนี้ย
ล่างนะครับผมเน้นล่างนะครับท่านเน้นมาล่างนะครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เอา 62 72 92น้ำแน่เลขหกน่ะ
แต่ลุ่มแต่ลุ่ม
92กลับหัวป่ะ
หมุนหัวกลับหัวให้
เว้ยอย่าว่าเด้อ
อ๋อ
ปีนน้ำครับปีนน้
เบิกทรัพย์ตายย้อนนี่แหละ06มันเราออก09มันปีนหัว ตายน้ำตื้นดิ
นี่ครับ
สิว่าโอ้ยบ่ได้กลับหัวให้
ล่าง ล่างอย่างเดียว ไล่ไปนะครับ
เพิ่นสิสไลด์มาหา FC ใจเย็นๆ
กัน 92
ล่างอย่างเดียว62
อายุ
72 92
ลิซ่าเท่าไหร่
เดี๋ยวเด้อแบบหนึ่งเด้อ
ขอดู
เดี๋ยวใจเย็นๆไปหาก่อน
เออ
แป๊บหนึ่ง
ไม่แน่เด้ฝันเห็นคนดังเนาะ
ค้นหาข้อมูลก่อนว่าแน่เด้ออายุเราเนาะ
ครับคนดัง
สิเป็นโชคเป็นลาภให้เฮาได้สร้างกับพ่อจัก
ต้องถามลูกสาวครับลูกสาวนี่เป็น ติดตามคักเลย FC เลย
FC ตัวยง
ว่าไม่เคยฝันเห็นนะครับ
เออว่าแต่ลูกสาวมากหลายว่า
เออ
เออ
ถึกรางวัลที่หนึ่งเชิญเพิ่นมาซะแม่นหยังล่ะ
<laughs> เนาะ
เอาแคปหน้าจอไว้นำเด้
แต่รางวัลที่หนึ่งก็สิเซิร์นได้บ่
ครับแคปหน้า
อพี่น้อง
เพิ่นดังแฮงเดี๋ยวเด้อ
จอไว้นะครับผม
พี่น้อง FC ครับ
เดี๋ยวหาอายุกันข้าวหนึงแป๊บนึง
อายุเท่าไหร่ครับ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
โอ้โหเลขพระธุดงค์
มาโฆษณานานแล้วค่ะ
ล่างนะครับอันนี้ล่าง
ล่างอย่างเดียวนะครับ 62กับ 72นะครับ
ล่างล่างอย่างเดียว
ตะลุ่ม
ตะลุมตะลุมครับ
ล่างครับ อ๋อ เน้นล่างนะครับ
หมุนมาหมุนมาเดี๋ยวก็หยุดจึก
ของเราอัน26 27นี่ล่ะโอปอ
โอ้มันก็อยู่ตรงนี้พอดี
26ย่าง 27ว้าว
อ้าว
มันอยู่ตรงนี้หมด
คือตรงแท้ล่ะ
อ้าว
เลย
โอ้ตรงเป๊ะเลย
เออ นี่ อายุ26ย่าง27 27 ปีแล้วล่ะ
โอ้โหตรงนี้เลย
ของพระธุดงค์62
โอ้คือตรงกันแท้
โอ้กลับด้วยนะครับ
เอาเอา
โอ้
กลับด้วยนะครับ โอเค อยู่นี่หมดเลย
ครบ อายุ26ย่าง27
ครับ อยู่นี่หมด
ใช่ไหมใช่ไหม
ประมาณนั้นมันครบรอบอัน
เอา เอาชัวร์ๆเนี่ย <laughs> ใจขึ้นอีกเนี่ย
ปีกายนี่เราเศร้าหกปีนี่เราสิเข้าเศร้าเจ็ด
อืม
เออ กันนี่ดิเขาเขียนเมืองเกิงเศร้าหกปีกายนี่
อืมโอ
เอาละ
เศร้าหก
เค
ครับทีนี้
เต็ม ปีนี้เศร้าเจ็ด
เอาตรงกันนี่แหละครับที่นี่
ตรงกันเลยทีเนี้ย
ตรงกันเลยครับทีนี้
เจ็ดเข้าไป สิเข้า27
ฝันเมื่อคืนล่าสุดนะครับผม
แคปหน้าจอ ฝันล่าสุด
6272
ครับ3ตัวบนก็คือ780กับ09ครับ
ครับ
มันก็มาตรงกัน
ครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
นะก็ขอบคุณโอปอเยอะๆนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้จะลูกฝันที่ฝันว่าคนดังมาก27 ปีแล้ว
อันนี้ก็เซียน
67
หนึ่ง
นะคะพี่น้องบ่แม่นจังไดค่ะ ทักเข้ามาได้ค่ะทักตรงนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผม
พ่อมัน โอ้ยออกโลดมันบ่ที่มา
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แม่นจะเว้าบาป
ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ว่าอย่างนั้นสิดัง
นะฮะ ก็เป็นตัวเลขนะครับของพระธุดงค์นะครับล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะฮะ
เขาสิหูจัก ได้ เอาแต่เสียงก็ได้
คือ 62กับ
เขาปีหนึงบ่รู้เด้อ
72 นะครับผมอุ้ยตรงกับความฝันผมเลยนะฮะ
วิธีหาอยู่
ฝันเห็น
ต้องใส่กันหาพ่ออยู่
ดาราดังเนาะ อุ้ยตรงกันเป๊ะเลยอุ้ยใจขึ้นอีกแล้วนะครับ
น้ำคู่ให้บอก
FC เอายังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับผม
เดี๋ยวนั่งพี่ก็ได้
เอาเสียง
คลิปนี้ขอจบ
พ่ออะ
ได้แสนตัว
ไว้เพียงเท่านี้
นั่งนี่ก็ได้เอา
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่า
ขอบคุณมาก
ยังไงเขาเจ้า
ลืมนะครับ
เอาแต่
หูจัก
วันที่
เสียงดังๆก็ได้ครับ
ติ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทร
28 นะครับมาร่วมงานด้วยกันนะครับผม
มา ลอกแม่
นะฮะ
ต้องถามที่มาให้
มากินโรงทาน
ถาม
เบิกทรัพย์
กันด้วย
ที่มา
ถามที่มาที่ไป
นะครับ
ซะหน่อย
ก่อน